ห้า ข้อที่ผู้ชายส่วนใหญ่รู้ช้าไปตอนอายุ สามสิบ ข้อแรกไม่มีใครมาช่วยเราได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องเป็นผู้ชายที่พึ่งพาตัวเองได้ รับผิดชอบตัวเอง ไม่ใช่คนที่รอให้ใครมาแก้ปัญหาให้ และถ้าจะยิ่งดี ก็ควรทำตัวเป็นคนที่ผู้อื่นพึ่งพาได้ด้วยนะครับ ข้อที่สอง เวลาสำคัญกว่าเงิน เงินเราหาใหม่ได้ แต่เวลามันหมดไปทุกวัน โดยที่เราเรียกกลับมาไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นเราต้องเลิกเสียเวลาไปกับคนที่ผิดหรืองานที่ผิด แล้วทุ่มเทเวลาไปกับหนทาง ที่จะทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆในอนาคต ข้อที่สาม สุขภาพของเราไม่ใช่ของฟรี อาการปวดหลังและความเครียดที่เริ่มคุกคามผู้ชายวัยนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป ออกไปผ่อนคลายและให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเอง เพราะการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ดี เท่ากับเราดูแลคุณภาพชีวิตของเราในอนาคต ข้อที่สี่ ความสัมพันธ์ที่ดีคือขุมทรัพย์สุดล้ำค่า ไม่ใช่แค่ครอบครัวหรือเพื่อนฝูง แต่รวมถึง connection หรือ mentor ที่จะช่วยสอนเราให้เติบโตก็สำคัญไม่แพ้กัน การล้อมรอบด้วยคนเก่งถือเป็นขุมทรัพย์ที่จะทำให้ชีวิตผู้ชายมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อีกมาก ดังนั้นจงเลือกพันธมิตรที่จะเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่คนที่รักสนุกไปวันๆนะครับ ข้อที่ห้า ชีวิตเราคือของจริงแล้ว หากที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตในโหมดลองผิดลองถูก จำไว้ว่าอายุเข้าวัย สามสิบ คือการสะสมแต้มชีวิตของจริงทั้งหมด เพราะบั้นปลายชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร จะจบสวยหรือไม่ ทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่นะครับ MenDetails เชื่อว่าผู้ชายที่เข้าใจ ห้า ข้อนี้ จะก้าวเข้าสู่ชีวิตในวัย สามสิบ ปีได้อย่างมีคุณภาพ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณล่ะครับ ให้ความสำคัญกับข้อไหนบ้างหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ